สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ขาวนะคะจะพามาตำกุ้งสดนะคะซื้อกุ้งมาจากตลาดนะคะ วันนี้กุ้งตัวใหญ่เลยกุ้งขาวเรานะคะ เฮาก็สิได้นำมาล้างมาแกะเปลือกออกนะคะ แกะหัวออกนะคะทำความสะอาดนะคะผ่าเอาอ่า ผ่าเอาอ่าใส่ทั้งหลังมันออกขี้ทั้งหลังมันออกนะคะ เป็นเส้นสีดำๆนะคะ นี่ ทำการเลยนะคะ ตอนนี้เฮาก็นำกุ้งมาแกะนะคะ ได้มาจากตลาดพี่น้อง พอดีอ่ะลูกสาวอ่าหลาเพิ่นอยากกินตำกุ้งสดเพิ่นว่า วันนี้จะทำเป็นตำกุ้งสดหมูยอก็แล้วกันนะคะอืมตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องพุ่นนะ พุ่นนะ สดแห้งนะคะ สดสดเลย ซื้อมาบ่หลายนะคะ อ่า ประมาณหกขีดค่ะ หกขีดนะคะ ตำกุ้งสดแล้วก็ใส่หมูยอนำนะคะ นี่ระหว่างนั้นเราก็เตรียมมันนี้ไว้นะคะ เตรียมเครื่องเคียงนะคะ สิมีหมูยอ อ่าผักชีใบเลื่อยหรือหอมเปรย์บ้านเฮานะคะ แล้วก็มีบัก ถั่วถั่วฝักยาว แล้วก็จะมีมะเขือเทศ มีพริก มีมะนาว นี่นะคะ ระหว่างนั้นเราก็แกะนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ขาดบ่ได้ก็คือน้ำมะขามเปียกนะคะเฮาก็แช่ไว้แบบนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลย ของอร่อยเรา นี่นะคะ เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเอาพาล้างกุ้งเรียบร้อย เอาเส้นดำๆมันออก นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ โอเค เออ ปิดเลย สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพามาตำกุ้งสดนะคะ อันนี้ใส่พริกลงไป แล้วก็ใส่พริกแห้งลง แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป อันนี้กัน ตอนนี้เราก็ตำนะคะ ตำพริกให้ ละเอียดนะคะตำพริกให้แหลก อืมพอ พอ น้ำตาล ใส่ผงนัว ลงไป น้ำปลา ใส่ปลาร้า บ่ต้องติ้งกล่องเออบ่ต้องติ้งกล่องเอา ใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่มะเขือเทศเก็ดกล่องขึ้นสูงนะ ใส่มะนาวลงไป ก็เละตอนถ้าได้ใส่น้ำมะขามเปียก ขาดไม่ได้ก็คือนี่น้ำมะขามเปียกลงไป โคเล่โคเล่มันเข้าเครื่องกันแล้ว นี่เราก็ใส่มะละกอลงไป มะละกอลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนี่ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ นัวนะคะ โอ้พี่น้อง อืมต้องนัวแบบนี้ น้ำลายแตก อืม แล้วก็ใส่กุ้งสดลงไป นี่คือกุ้งสดเราปุ๊บ ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปยั่วๆเลย นี่นะคะแล้วใส่ลงไปที่เลย นี่ก็คือ เป็นไงพี่น้องเป็นตาแสบบ่ คุณนะ หมูยอกุ้งสดนะครับ ตัวกุ้งมึง นี่ก็คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมอืมซ้ำนี่เลื่อนมาเรื่อยๆที่เรา พร้อมเสิร์ฟแล้ว